ถึง visionboard นะคะ แชร์กงหมิวนะคะ ก็ไปบนกับอากงไว้ แล้วก็คือสำเร็จ
เสื้อจาก Tommy น่ากินมาก
รู้สึกว่าเข้ามาอีกโลกหนึ่งเลย Good morning ค่ะเพื่อนๆ การเริ่มต้นวันใหม่ด้วยกาแฟแล้วก็การดูช่อง YouTube ที่เราชอบนะคะ ก็เป็นอะไรที่ฟินมากเลย ก็วันนี้นะคะอิ๋วจะมาพูดถึง visionboard นะคะ ก็เป็นช่วงของการเริ่มต้นปีนะคะแล้วก็จะมาตั้งเป้าหมายกันสำหรับปีนี้ทั้งปีนะคะ ก็อิ๋วเห็นยูทูบเบอร์ทั้งไทยทั้งเทศนะคะ เขาพูดถึง visionboard กันนะคะ แล้วก็ช่องไทยที่ติดตามอยู่เนี่ยก็จะเป็นช่องคุณโมนานะคะ ที่เขาพูดถึง visionboard แล้วก็จะมียูทูบเบอร์ต่างประเทศอีกหลาย ๆ ท่านเลยก็พูดถึงตัวนี้นะคะ ทุกคนต่างลงความเห็นว่าทำ visionboard แล้วเนี่ยทำให้เป้าหมายเราสำเร็จมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยเป็นปีแรกที่อิ๋วจะมาทำ visionboard นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาของอิ๋วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รูปต่างๆเนี่ยอิ๋วก็หาจากใน Pinterest นะคะ แล้วก็เอามาตัดแปะในโปรแกรม Canva นะคะ แล้วก็ปริ้นออกมานะคะ ก็มาใส่กรอบเดี๋ยวจะติดไว้ที่ผนังนะคะ เราจะได้แบบมองเห็นกันอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ไฟล์ที่ได้มานะคะ ก็จะไปตั้งเป็นภาพพักหน้าจอที่คอมพิวเตอร์นะคะ เราจะได้แบบโฟกัสกันอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็มาในเรื่องแรกที่อิ๋วจะโฟกัสในปีนี้นะคะ ก็จะให้น้ำหนักไปที่การทำ YouTube นะคะ ก็อยากถึง10,000 Subscribe ไวๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ตอนนี้ติดตามมากันถึง 3,000 แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าอิ๋วเนี่ยจะไม่ค่อยได้มานะคะ หายหน้าหายตาไปบ้างนะคะ แต่เพื่อนๆก็ยังกดติดตามเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย ก็ปีนี้สัญญาว่าจะมาให้บ่อยขึ้นนะคะ แล้วก็จะหาสิ่งที่ดีมีประโยชน์มาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มาพูดถึงอย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะคะ ปีนี้มี plan จะขยายออฟฟิศนะคะ ก็ตอนนี้คือทั้งโต๊ะทำงานทั้งคอมเนี่ย ไม่มีที่เดินแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ใช้บ้านทำออฟฟิศนะคะ ก็ไปเช่าบ้านเพิ่มหนึ่งหลังนะคะ เพื่อที่จะขยายออฟฟิศไป แล้วก็มีพื้นที่ในการทำ YouTube ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปทำ room tour ให้ดูนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ ต่อไปนั้นก็คือเรื่องของการออกกำลังกายและการกินอาหารนั่นเองนะคะ ปีนี้อยู่ตั้งเป้าว่าอิ๋วจะทำอาหารกินเองให้ได้วันละ1มื้อเป็นอย่างน้อยนะคะ แล้วก็จะออกกำลังกายเนี่ย5วันต่อสัปดาห์จะหยุด2วัน ซึ่งจริงๆปีที่แล้วเนี่ยอิ๋วก็ทำมาได้สักระยะหนึ่งแล้วค่ะ เพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ น้ำหนักอิ๋วว่าดีดขึ้นไปจนถึง60เลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ลงมาแล้วจากการคุมอาหารการออกกำลังกายของอิ๋วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือ52แล้ว ดีใจแล้วนะคะ เพราะว่าขึ้นไปได้ยังไงไม่รู้เนาะ ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะทำคลิปแชร์ให้อีกต่างหาก1คลิปนะคะ ว่ามีวิธีการคุมอาหารยังไงออกกำลังกายยังไงนะคะ ก็ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเป็นสิ่งต่อไปเหมือนกันคือเรื่องครอบครัวนะคะพ่อแม่พี่น้องคนรักเพื่อนนะคะก็จะรักษาสถานะแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มาเรื่องต่อไปก็คือปีนี้อยู่อยากไปเที่ยวน่านนะคะยังไม่เคยไปเที่ยวน่านเลยนะคะก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวปีนี้นะคะก็จะไปเที่ยวน่านแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คงจะเป็นเรื่องของการไปแก้บนที่ฮ่องกงนะคะอันนี้ก็เข้าเรื่องสายมูนิดนึงนะคะอยู่ว่ามีโอกาสไปฮ่องกงหลายปีก่อนแล้วสัก5ปีได้แล้วมั้งคะแล้วไปบนเอาไว้ไปบนไว้ที่วัดแชกงหมิวนะคะก็ไปบนกับอากงไว้แล้วก็คือสำเร็จอย่างที่ขอเลยนะคะก็ตอนแรกจะไปแก้บนช่วงโควิดตอนนั้นพอดีนะคะจองตั๋วอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็เลยแคนเซิลไปเพราะว่ามีโควิดพอดีเลยนะคะก็ตั้งใจไว้ว่าปีนี้ยังไงต้องกลับไปให้ได้นะคะแล้วก็เรื่องที่อยู่จะต้อง เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะก็คือภาษาอังกฤษก็อยากจะสื่อสารได้ให้ดีขึ้นกว่านี้นะคะแล้วก็เกี่ยวกับการทำการตลาดของการทำธุรกิจอะไรอย่างนี้นะคะก็ตั้งใจมีแผนว่าจะศึกษาให้มากขึ้นนะคะก็อยากให้เพื่อนๆลองไปเริ่มทำเหมือนกันนะคะเป็นช่วงโอกาสดีเลยในต้นปีแบบนี้นะคะมันทำให้เราเนี่ยจะได้มองไปว่าปีนี้เราอยากให้ชีวิตเราเป็นยังไงเราอยากได้อะไรนะคะก็อยากให้เพื่อนๆทำแล้วก็สิ้นปีเรามาแชร์กันนะคะว่าใครสำเร็จหรือไม่สำเร็จอะไรบ้างนะคะ OOTD วันนี้นะคะเสื้อจาก Shopee กระโปรงก็จาก Shopee เหมือนกัน ทั้งสองอย่างเนี่ยได้มาชิ้นละ100 กว่าบาท OOTD วันนี้นะคะเสื้อจาก Tommy กางเกงจาก Uniqlo ก็รองเท้าจาก Newbalance กระเป๋าจาก Kipling วันนี้แอบเซ็กซี่เบาๆนะคะมีความเท่ๆโชว์ขอบกบน ก็ตอนนี้เรากำลังจะกลับอ่างทองกันนะคะทุกคนแล้วก็อาจจะแวะอยุธยานะคะหาอะไรอร่อยกินนะคะ ไปค่ะ
ไปรวมแล้วเนี่ย
ฮะ อ๋อ เทรวมเลย อร่อย ไม่ต้องปรุงเลย ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดราชบูรณะนะคะโอ้โหแบบมาช่วงเวลานี้4 โมงกว่าๆคือแสงกำลังสวยมากเลยอ่ะ เอาดิออยสั่งอยากกินเลย
ดูอยู่ เอาน้ำไหมล่ะเอาต้นคริสต์มาสเอาน้ำอะไรอ่ะ
อ่ะฮะ เอาสีชมพูอ่ะ นี่นะคะเราก็มากินจ้ำบะ ก็สั่งไปทั้งหมด300กว่าบาท แล้วก็ซื้อครบ300น่ารักอ่ะได้พวงกุญแจฟรีด้วย อันนี้นะคะชื่อร้านว่า อัมพาจ้ำบะนมสดซึ่งจะบอกว่ากินมาตั้งแต่สมัยอยู่โรงเรียนสตรีอ่างทองนะคะตั้งแต่ม.1 นู่นแน่แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่อยากจะบอกว่า30กว่าแล้วนะคะก็ยังขายอยู่นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอยู่สั่งอะไรมาบ้าง และนี่นะคะก็คือจัมบะ อันนี้มาในรูปของต้นคริสต์มาส อันนี้เป็นรสโกโก้นมสดนะคะ จะบอกว่า นมเยิ้มๆเลยด้วย แล้วก็ข้างล่างก็จะมีขนมปังแล้วก็แครกเกอร์นะคะ แล้วก็นี่ก็อะไร สังขยานมสด แล้วก็ ขนมปังปิ้งนะคะ เมนูนี้นะคะ นมชมพูต้นคริสต์มาส น่ากินมาก สวัสดีเด็กๆ
คิมิสุยาบะ
จิตรกร จิตรกร
ตอนนี้ก็ เที่ยงคืน 45 แล้วนะคะ ดูลิเกจบเรียบร้อยนะคะ ก็ Good night นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ เธอชื่ออะไรอ่ะ วันนี้ก็วันที่ 31 นะคะ เรากำลังจัดพื้นที่ในการปาร์ตี้เขาดาวกันนะคะ OOTD วันนี้นะคะ เสื้อจาก Shopee กางเกงจาก IG
มันก็ได้อยู่นะ
ที่เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า
Good morning ค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่กันที่อ่างทองอยู่นะคะ วันนี้ก็ไม่มีแผนอะไรมากนะคะ ก็จะมีไปเที่ยวคาเฟ่นะคะ ชื่อNewday cafe นะคะ เป็นคาเฟ่สไตล์เกาหลีนะคะ เผื่อเพื่อนๆผ่านมาเที่ยวอ่างทองเนี่ยก็ไปเที่ยวตามอยู่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่นะคะ
ก็ในส่วนของ OOTD วันนี้นั้นนะคะสเวตเชิ้ตก็จาก Calvin Klein นะคะ แล้วก็จะบอกว่ากระโปรงได้มาจาก Shopee 135 บาท ข้างนอกก็เป็นผ้ามุ้งวุ้งวิ้งวิ้งวิ้งแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นผ้าแบบมีความวาวาว glitter นิดนึงนะคะ แล้วก็สามารถใส่ได้2ด้านเลยนะ จะกลับเอาข้างนอกออกมาก็ได้ ก็เดี๋ยววันนี้จะใส่กับรองเท้า Newbalance นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง Newday cafe กันแล้วนะคะ คาเฟ่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญนะคะ ก็ทางเข้าอาจจะลึกลับสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอมาถึงแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเข้ามาอีกโลกหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าคาเฟ่เขาเนี่ยก็จะสไตล์เกาหลีนะคะ มีความสีขาวตัดกับสวนนะคะร่มรื่นสีเขียวๆนะคะ ก็ทำให้รู้สึกสบายแล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆทั้งนั้นเลย ก็ตอนนี้อยู่มาอยู่ที่ชลบุรีแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 มกรานะคะ ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆเลยนะคะ ขอให้เป็นปีที่มีความสุขนะคะ คิดอะไรก็สมความปรารถนาเนาะ ตั้งใจทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ตอนนี้นะคะอยู่กำลังจะไปที่ออฟฟิศใหม่นะคะกำลังจะย้ายของบางส่วนไปเก็บไว้ก่อนนะคะ อาจจะเป็นพวกโต๊ะคอมต้นไม้อะไรอย่างนี้นะคะ และนี่ก็คือออฟฟิศใหม่ของเรานะคะทุกคน ก็เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะคะ OOTD วันนี้นะคะ มาในแนว Y2K นะคะ กระโปรงจาก Adidas เสื้อ Shopee หมวก Calvin Klein สร้อยจาก Shopee ก็รองเท้าจาก Jaspal นะคะ ก็ตอนนี้อยู่ก็ย้ายของบางส่วนมาไว้ที่ออฟฟิศใหม่นี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกโต๊ะคอมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็พวกต้นไม้อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ย้ายมาบางส่วนก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะทำ room tour ให้ดูนะคะ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะคะ อยู่ขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้อยู่เนาะ อยากถึง 10,000 ซับไวๆนะคะ สัญญาว่าจะหาสิ่งที่ดีมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยเนาะที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะสำหรับวันนี้อยู่ขอตัวลาไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย